สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura วันนี้ร่างกายต้องการทะเลค่ะ เนื่องจากความลับของน้องกีตาร์ อันเนี้ยเชื่อว่ามีหลายคนที่อาจจะรู้อยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่มาม่ากันนะคะ ช่วงนี้มาม่าขึ้นราคาแล้วด้วย แน่นอนว่าบันไดแบบนี้ทุกอันเมื่อเข้าไปจะเป็นห้องลับค่ะ มีพื้นที่กว้างใช้สอยได้สะดวกเลย ใครจะมาเปิดคาเฟ่ลับๆก็ไม่เลวนะ แต่ไหนๆพวกเราก็มาแถวทะเลแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แตงกวาจะแถมให้อีกสองอย่าง นั่นก็คือสุดหาดเลยที่กั้นสีแดงทางขวามือไป สังเกตด้านหน้าเลยค่ะ จะมีพื้นที่หาดทรายยื่นออกทะเลไป ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่หาดทรายที่เหมือนมีน้ำปริ่มๆอยู่แค่ตาตุ่ม ทะเลอ่ะมันเค็ม แต่ถ้ามีเธอมาเติมเต็ม มันก็จะดี จัดไปหนึ่งแคปหมู เอ้ย แคปชั่น นอกจากนี้นะ พี่ว่าใต้น้ำโซนนี้ก็ยังเป็นโซนที่จำลองทะเลทรายได้อีกด้วย นี่นะคะ ใครจะมาปลูกตะบองเพชร ปลูกพีระมิด ก็ตามอัธยาศัยเลย และเมื่อเรากระโดดไปตรงบริเวณที่มันสุดฉาก ก็จะเกิดอะไรบางอย่าง ใช่แล้วเราก็จะกลับมาที่สี่แยกไฟแดง ขอขอบคุณกระแสตอบรับคฤหาสน์สีเลือดด้วยค่ะ วันนี้มาพบกันต่อใน อี พี ที่สอง ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ และ เอฟ ซี ใหม่ถ้าชอบผลงานของเราก็อย่าลืมติดตามกับกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ